อย่างกระทรวงการต่างประเทศ ตั้งแต่ไปที่เวทีประชุมใหญ่สมัชชา ยู เอ็น แล้วก็กลับมาช่วงนี้รัฐมนตรีต่างประเทศคุณสีหศักดิ์ก็ต่อสายคุยกับรัฐมนตรีต่างประเทศประเทศต่างๆโดยเฉพาะในอาเซียนก่อน
ค่ะ
ก็เพื่อหาความร่วมมือ แล้วมีการเปิดเวทีชี้แจงเชิญทูตเชิญสื่อต่างประเทศมานะพบกับสื่อ นะแล้วลีลาบทบาทการทำงานท่วงทำนองก็ต่างจากยุครัฐบาลที่แล้ว เปิดเผยข้อมูลนะแล้วก็ ให้ข้อมูลด้านที่กัมพูชาบิดเบือนตอบโต้อย่างเป็นทางการ ออกเอกสารเอกสารข่าวเอกสารยืนยันต่อ ประเทศต่างๆต่อ ยู เอ็น นะอันนี้คือกระทรวงการต่างประเทศยุคนี้ แล้วคุณสีหศักดิ์พวงเกตแก้วรัฐมนตรีต่างประเทศที่ไปแถลงนโยบายในที่ประชุมรัฐสภาไง อันนั้นนะย้ำชัดเลย
ผลประโยชน์
ว่าการทำงานประสานกับทางกองทัพ
เพราะฉะนั้น
เป็นเนื้อเดียวกันภายในประเทศเพราะถ้าเราแตกกันเนี่ย จะเป็นการเผยจุดอ่อนให้ฝ่ายตรงข้ามรู้ อันนี้ท่านพูดชี้แจงในที่ประชุม นโยบายรัฐสภาถ้าจำได้ เพราะฉะนั้นการทูตการทหาร มันต้องเอื้อกันบางทีการทูตนำการทหารนำแล้วแต่สถานการณ์
ค่ะ
แต่ตอนนี้ยืนยันเดินหน้าปกป้องอธิปไตยของไทย การต่างประเทศต้องเริ่มต้นภายในบ้านของเราเรื่องของเอกภาพการทำงานร่วมกันเพราะฉะนั้นกระทรวงการต่างประเทศในช่วงที่ผมดูแลอยู่จะเน้นการทำงานที่เป็นเอกภาพกับฝ่ายทหารเห็นไหม
อืม ย้ำชัดเลย
แท็กทีมนะเป็นเนื้อเดียวกัน
ค่ะ
และนโยบายของกระทรวงการต่างประเทศ การทูตเชิงรุกการทูตสร้างสรรค์มีบทบาทในประเด็นที่โลกให้ความสำคัญในส่วนปัญหาไทยกัมพูชายืนหยัดในบูรณภาพแห่งดินแดนและแนวทางสันติภาพ
ค่ะ
แต่จะมีสันติภาพต้องเกิดจากความจริงใจของฝั่งกัมพูชาด้วยแล้วที่ผ่านมาไม่ใช่คุณเป็นเหยื่อ เราคือเหยื่อ
ค่ะ
กัมพูชายิงก่อนแล้วลุกล้ำพื้นที่ฝ่ายไทย นี่ต่างประเทศนะ